มารู้จักโรคใกล้ตัว โรคดึงผมกับอาการป่วยสุดอึ้ง
เป็นคนที่ชอบดึงผมมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่ตอนประถมอะค่ะ บางคนเขาเห็นผมเราอย่างเงี้ยค่ะ เห็นหยิกๆเส้นหยิกๆอะเขาทนไม่ได้เขาก็แบบเอามาไปดึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดึงเองตลอดเลยค่ะทีนี้
ถ้าจะขออนุญาตให้แพมถอดวิกแบบนี้จะได้ไหม
ได้
ดึงผมพอเกิดมาแล้วมีอาการอยากดึงอีกก็คืออาการที่ไม่อาบน้ำยาว3 เดือนเลยใช่หรือเปล่า
มันทำอะไรช้าไปหมดอะค่ะ มันแบบกลัวเชื้อโรคกลัวห้องน้ำอะค่ะ
เมื่อก่อนเขาก็เรียนเขาก็ร่าเริงแจ่มใสดีก็ไม่เห็นมีอะไร แต่มาพักหลังเขาเป็นแบบซึมอยู่แต่ในห้องจนจับใส่รถไปศรีธัญญา
หมอบอกว่าแพมเป็นอะไร
หมอบอกว่าเหมือนจะเป็นซึมเศร้าเป็นไบโพล่าด้วยอะค่ะ
ดึงผมจนหมดศีรษะแล้วเธอดึงขนส่วนอื่นๆในร่างกายของเธอด้วย
ชอบดึงมากอะขนคิ้วกับขนตานี่
ตีสิบเดย์เสาร์นี้บ่าย 3 โมง